สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไกลหมอนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ฉัตรชัยนะคะ คุณหมอฉัตรชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะพูดเรื่องที่เป็นโรคยอดนิยมมากๆ เป็นโรคที่ทำให้เกิดหลายๆอย่างที่แย่ อย่างคุณแม่พี่วัยเนี่ยก็เป็นเส้นเลือดแตกก็เพราะว่าความดันสูงต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ เรื่องนี้อยากจะพูดโฟกัสเลย ความดันต่ำยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าความดันสูงเนี่ย
ครับ อืม
มันอันตรายมากๆเลยอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นยังไงแล้วจะป้องกันยังไงหรือจะแก้ไขยังไง
คือปกติร่างกายมนุษย์เนี่ยนะจะพยายามรักษาสมดุลหรือดุลยภาพเนี่ยให้เราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
เราไปสังเกตดูนะครับว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเขาจะปรับตัวเพื่อสิ่งแวดล้อมเสมอ เมื่อมีสิ่งแวดล้อมแบบนี้เกิดขึ้น ก็จะปรับตัวปรับยีนของตัวเอง แล้วก็เกิดที่เรียกว่าลำดับขั้นของพัฒนาการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันอยู่ในยีนมนุษย์นะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีพัฒนาการเพื่อความอยู่รอด ความดันโลหิตสูงก็เหมือนกันนะครับ เวลาเรามองเนี่ยจริงๆแล้วแพทย์แผนปัจจุบันมักจะมองว่าความดันโลหิตสูงคือโรค แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
มันเป็นขบวนการเพื่อความอยู่รอด
หืมไม่เคยได้ยินเลยอันนี้ <laughs> แล้วคะ
นะครับ ครับเราจะไปเชื่อนะครับว่ามนุษย์เราจะสร้างความโรคมาทำไม พระเจ้าจะสร้างโรคมาทำไม มันเป็นไปไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วก็คือว่ามันเป็นกลไกที่เขาเรียกว่า homeostasis หรือว่าความอยู่รอดของมนุษย์คนนั้นนะครับ เหตุผลที่เราต้องการความดัน เราก็คิดง่ายๆว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องการความดันเพิ่มเพื่อที่จะได้เลือดเนี่ยจะได้เข้าไปเลี้ยงได้เพียงพอ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมีข้อเดียวเองนะฮะ คือเลือดไม่พอครับ เลือดไม่พอเลี้ยงอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม แล้วส่งสัญญาณไปที่ระบบดุลยภาพหรือระบบ homeostasis ของร่างกาย ร่างกายก็เลยออกแบบให้มีการดันเลือดเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้ไปเลี้ยง
อ๋อ
ส่วนนั้นมากขึ้น แล้วก็เลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเป็นการต่อสู้เพื่อที่จะเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับ ที่การศึกษาวิจัยพบว่าคนที่รับประทานยาความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยนะฮะ นานเกินหลายสิบปีเป็นสิบปีขึ้นไปเนี่ยมีอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งทุกชนิดสูงกว่าคนที่ไม่ได้ได้ทานยารับประทานยาลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เพราะว่าอวัยวะมันขาดเลือดอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เราไปลดความดันลงเนี่ยมันก็ยิ่งขาดเลือดหนักเข้าไปใหญ่
ค่ะ
พอขาดเลือดนานๆเข้า
อ้าว
มันก็เกิดภาวะของเสียตกค้าง เกิดภาวะความเป็นกรดตกค้าง ในที่สุดเซลล์มันก็อยู่ไม่ได้ ใช้ออกซิเจนไม่ได้ เพราะออกซิเจนไม่พอ มันก็เปลี่ยนเป็นระบบที่ย่อยน้ำตาล ก็กลายเป็นเซลล์มะเร็ง ก็เปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องไปโฟกัสที่ เพราะอะไรมันถึงเกิดความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นแบบนี้เข้าเนี่ยก็คือการที่เลือดไปเลี้ยงไม่พอ
อ๋อ
วิธีการแก้ไขความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะต้องประกอบควบคู่กันไปว่าเราจะต้องพยายามรักษาสมดุลการที่เลือดเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆอย่างเพียงพอ
อ
เพราะฉะนั้นโรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคของการดีท็อกซ์
ืม ต้องดีท็อก
ทำการดีท็อกซ์ขับสารพิษออกจากตัวทั้งหมดเลย แล้วความดันโลหิตสูงนี่นะฮะเหตุผลเดียวที่เราต้องใช้ยาลดความดันก็คือว่าเรากลัวว่าเส้นเลือดมันจะรับไม่ไหวมันจะแตก
แตก ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าไอ้คนที่เส้นเลือดแตกด้วยความดันเนี่ยกินยาไหม กินทุกคนนะครับ
กินค่ะกิน
กินยาทุกคนเลย
ก็แตกอยู่ดี
ใช่ครับไปถามดูทุกคนเลยที่เป็นโรคเส้นเลือดเอ่อเส้นเลือดแตกนะฮะแล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงอยู่นะฮะไปถามดูคือทุกคนกินยาหมด
เหรอคะ ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้ใช่ไหมไปโรงพยาบาลวัดความดันเสร็จอ่ะคุณความดันโลหิตสูงเนี่ยเอายาตัวนี้ไปกิน
ใช่
อ่าแต่ก็กินยาอยู่นั่นแหละครับก็คือไม่ได้รักษาตัวต้นเหตุที่แท้จริงไง
ค่ะ
ในเรื่องของการอักเสบหลอดเลือดก็ดีการที่เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่ดี โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของการที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยบางคนเนี่ยฮะเกิดจากเลือดไปเลี้ยงไตลดลงไงเพราะว่าหลอดเลือดเวลามันเสื่อมมันเสื่อมไปทั่วตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่เผอิญที่ไตเนี่ยเขาจะมีหน่วยรับนะฮะ แต่เป็นจุดหน่วยรับที่ว่าถ้าเกิดเลือดเป็นไม่พอหรืออะไรต่างๆมันจะมีการปล่อยสารบางอย่างออกมาที่ทำให้บีบไอ้ความดันขึ้นเพื่อที่จะจะได้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้เพียงพอมันเป็นระบบ
อ๋อ
homeostasis ของร่างกายนะฮะระบบรักษาสมดุลตรงนี้
ถ้างั้นมันไม่จริงใช่ไหมคะที่ว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงต้องกินยาตลอดชีวิตซึ่งยานี่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากินแล้วตับไตพัง
ไม่จริง ไม่จริงผมเอา ผมเอายาลดความดันคนไข้โยนทิ้งไปเยอะมาก หลังจากที่มาทำการรักษาด้วยการล้างพิษ
ค่ะ
ล้างสารพิษออกเสร็จแล้วก็ล้างเส้นเลือดทำระบบหลอดเลือดให้ดีสุดท้ายยาลดความดันก็โยนทิ้งเพราะว่าความดันมันไม่มันไม่สูงแล้ว คือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรารักษาจนถึงขั้นที่ว่าเซลล์ได้รับออกซิเจนเพียงพอ
ค่ะ
ร่างกายจะบอกตัวเราเอง homeostasis ของร่างกายจะบอกเองว่าไม่ต้องละความดันเออขอบใจไม่ต้องแล้วเพราะว่าตอนนี้ได้ออกซิเจนพอแล้ว
อืม
ความดันมันจะลงของมันเองแล้วยาก็โยนทิ้งเลย ผมโยนยาทิ้งมาเยอะมากนะครับจากการรักษาแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่า ปัจจัยที่เข้ามาหาเราเนี่ยบางครั้งเป็นความดันโลหิตสูงมา ยี่สิบ ปีแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปัญหามันอย่างลากลึกเกินกว่าจะแก้ไขแต่กระนั้นก็ตามนะครับถ้าเราเราทำการรักษาเพียงกดความดันไว้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่จบนะเดี๋ยวก็จะเกิดโรคนั้นโรคนี้ตามมาเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยต้องทำการรักษาอย่างอื่นเติมเข้าไปไง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าการใช้ยาอ่ะถ้ามันลดยาไม่ได้ถ้ามันหยุดยาไม่ได้อย่างน้อยลดยามันลงนะครับ
ค่ะ
พอลดยามันลงเนี่ยความเสี่ยงมันก็ลดลงด้วยเพราะยามันไปมีผลเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
กินยาความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยก็มีผลเสียเหมือนกันไม่ใช่จะมีแต่ผลดีอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราก็คีบยาไว้ให้น้อยที่สุดแต่ว่าเราไปรักษาด้านการเพิ่มให้เลือดมันไปเลี้ยงให้ทั่วตัว
ค่ะ
สุดท้ายนะครับ ร่างกายเราก็จะปรับสมดุลตรงนั้นได้
ค่ะ
ใช้ยาลดลงแล้วก็โอกาสเกิดความเสียหายที่เกิดจากโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันก็น้อย
ค่ะ
โอกาสเกิดหลอดเลือดแตกก็น้อยกว่าครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข่าวดีมากๆเลยเพราะว่าพี่วัยเองเนี่ยกลัวมากตอนนี้คือทำ YouTube เนี่ยมีคนมาทำตามป้าเนี่ยสองล้านกว่าวิวแล้วแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็น medical training เราไม่ได้เป็นหมอที่เรากลัวมากเพราะว่าเราต้องเขียน remark ตลอดเวลาว่าโยนยาที่ป้าพูดว่าโยนยาความดันทิ้งไปเลยเนี่ยแล้วเกิดเขาไปโยนจริงๆแล้วเขาตายเนี่ยมันจะเรารับผิดชอบไม่ไหวอาจารย์เราก็เลยตอนนี้มีคุณหมอพูดนะคะชัดๆแล้วฟังไว้นะคะว่าไม่มีความจำเป็นแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอที่
ใช่ครับ
มี medical training
ใช่
จบปริญญาทางแพทย์มาและเรียนมาเยอะมากๆพี่วัยไม่ใช่คนเกลียดหมอนะคะวัยไกลหมอเนี่ยบอกเลยอยู่ใกล้ชิดกับหมอเก่งๆหลายๆท่านตลอดเวลา
อืม อืม คือเรื่องนี้ทำเองยากนะฮะ
ไม่ได้เลยค่ะกลัว
อ่ามันต้องดูใช้ชัดต้องให้คนที่เขารู้เนี่ยดูว่ามันอะไรแล้วก็ลดสิ่งที่ทำให้ที่เรียกว่าอะไรนั่นนะคือต้นเหตุที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถึงจะถึงจะเลิกยานะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเหตุผลที่เราหยุดยาก็คือว่ามันไม่มีความจำเป็นต่อเหตุผลที่เราต้องกินยาก็คือว่าเราไม่อยากให้มันแตกเพราะว่ากลัวเส้นเลือดจะรับไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นเรื่องของการวางยุทธศาสตร์แล้วก็
ค่ะ น่ากลัวมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆดูแลไป ช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆเนี่ยครับ
ค่ะแหมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้โล่งใจมากเลยเพราะว่าเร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 ากลัวเรื่องนี้มานานมากเลยเพราะว่ายิ่งป๊าป๊ายิ่งพูดมั่นใจเท่าไหร่นะ say it with conviction เนี่ยเรากลัวว่าจะมีคนมาตายเพราะเราเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ช่วงหน้านะคะมาพบกับอาหาร raw food จากเชฟปิ๊กเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟบิ๊กนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนู raw food นะครับ ชื่อว่า Herb Vegetable นั่นเองนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ
ชื่อเมนู
Herb Vegetable ส่วนผสมหลัก คะน้า แครอท พริกหวาน มะเขือเทศ วัตถุดิบสำหรับทำน้ำซอส น้ำซอสปรุงรส นำผักที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำซอส จัดใส่จานให้น่ารับประทานพร้อมเสิร์ฟ